เกมนี้ก็จะเป็นเกมระหว่างคุณไมค์กับคุณศาสตร์ วี เอส คิว กัน ใครที่ได้คิวน้อยสุดคนนั้นต้องหน้าขาว เรามาดูกันใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างคุณไมค์กับคุณชาติ ตกลงกันแล้วนะว่าใครคิวน้อยสุดคนนั้นหน้าขาวได้ยินไหมไมค์ถ้าหากได้ยินกดว่าเยี่ยมเลย
โอเค ตกลง ตกลง โอเค
<laughs>
ไม่เกี่ยวกับลักกี้นะ ไม่เกี่ยวกับลักกี้นะจ๊ะ
มา
เราจะไม่
มายังไม่ได้จะคิวแปลคิวก่อน
มามาเดี๋ยวจะอัดจอเป็นหลักฐาน ใครจะเป็นคนหน้าขาวระหว่างไมค์กับคุณชาตินะฮะ
มื้อนี้เราต้องหน้าไม่ขาว
แม่มีความมั่นใจซะด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครได้คิวแล้วตอนนี้โอ้โหยังศูนย์คิวอยู่เลย เกมนี้คือเราแข่งกันแค่สองคนนะคะ อีกคนหนึ่งเขาไม่เล่นด้วย สงสัยเขากลัวแพ้ละมั้งเขาถึงจะไม่เล่นนะ <laughs> ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีตัวเหยียบคลังแสงอยู่นะคะ น่าจะอยู่ประมาณสองตัว ตอนนี้คุณซาดก็ได้วิ่งไปที่คลังแสงแล้วนะคะ <laughs> ส่วนคุณไมค์เหรอก็ยังอยู่ด้านหลังนะคะ เอาแล้วคุณซาดได้เก็บไปหนึ่งคิวแล้วนะคะ ตอนนี้คุณไมค์เอาไงดีได้ขี่รถไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ขี่ไปแล้วขี่ไปแล้ว
วันนี้ไม้ขับรถไปละ เออ ไม้ขับรถไปแล้ว โอ้โห รถเท่ซะด้วย
โอ้ยไม่ร้านเฮา
<laughs> มาเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เจาะให้ไหม ไม่เอา โอ้โห
อ้าวโดนพี่เบียร์ลัดคิวไปซะงั้น คุณไมค์กินแห้วเลยทีนี้ไม่ได้คิวนะจ๊ะ เกือบได้สองคิวนะจ๊ะก็ไม่ได้น้องไมค์ <laughs> ตอนนี้ก็ได้มาคนละหนึ่งคิวเท่ากันเลย แต่ว่า damage ไม่เกี่ยวนะ ถ้านับ damage เนี่ยโอ้โหน้องไม้ฉัน damage ห้าสิบได้หนึ่งคิวเลยเหรอ โอ้โห แต่เรานับคิวกันนะคะ ไม่นับ damage ไม่เป็นไรนะคะน้องไม้พี่เป็นกำลังใจให้เพิ่งวงหนึ่งเอง เกมนี้ทีมเราได้ที่หนึ่งแน่นอนนะ ดูจากทรงนะ <laughs> มีแต่คนตึงๆครับ ตึงโบ๊ะนะ
เฮ้ย
อ่ะจังหวะนี้สาดดาวฮะ
<laughs> เออ
อุ้ย คนละตัว
มาซุปกุยไหม
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเจาะให้ เดี๋ยวเจาะให้อะ เจาะหรือว่าจะได้คิวกันแน่วะ
นี่คุณศาสตร์ได้มาอีกหนึ่งคิวแล้ว
ไอตัวนี้ขอรัดนะ ไอตัวนี้ขอรัดนะ เออ มันยิงมุมบากแหม มีตัวอยู่ใกล้ๆ โอ้ย หลังดาว โอ้โห สาดได้สามคิวแล้วไหม
เดี๋ยวเราไปดูน้องไม้เราดีกว่า
สวย
ล่วงไปหนึ่งแล้วจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะซ้ำได้หรือเปล่า โอ้โหล่วงไปอีกสอง โอ้โห อ้าวเดี๋ยวซาดซุปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฮัลโหลซุปก่อนโอ้โห
เอางี้เลยเลย
มาได้เกิดและคิดว่าจะไม่ได้เกิดซะแล้วอ่ะโอ้โหลิ้นห่วงคิวไม่ชุบพี่เลยนะตอนนี้ชาติก็ไปสี่คิวแล้วนะคะมายังอยู่สองคิวเลยโอ้โหใครจะหน้าขาวกันแน่คะเกมนี้ <laughs> มีลุ้นมีลุ้นจ้าใดๆคือข้างหน้าฉันมีตัวกำลังพันยาอยู่
ตามไปตามมา
อุ้ยทำไมมันไม่ตุยอ่ะแป๊บหนึ่งนะขอพันยาก่อนสักครู่วงก็แรงซะด้วยอ่ะโอ้ย
ฮะใครสนไอวอมัน
ไปเลยไปเลยพี่เข้าวงไม่ได้
ได้
ไม่มียาจ้ะได้เดี๋ยวไหน
ไป
เอาใหม่ชุบชุบใหม่ชุบใหม่อยู่ศพมีมีเข็มชุบใหม่เอาใหม่ออกไปห้ามเก็บศพนะเอาใหม่เออไม่เป็นไรชุบตัวเองได้ไปเลยไหม
อ่ะ ไปได้ไหมหน้าข่าวได้
ใช่ต้องรีบไปได้ไม่งั้นหน้าขาวเนี่ยไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวพี่เก็บของก่อน
เอ้ยได้สี่คิวแหละ
วงก็แรงจังเลยอ่ะอืมไปดีกว่าไปละ
อยากได้คิวไปร้านเลยอ่ะอ่าไม่ได้ห้าคิวเลยนะซาดอุ้ยอุ้ยอืม
ปล่อยเฮาตัวนี้นะ
โอเคอ่ะ
มีการบอกขอคิวด้วยนะพี่ยังไม่ได้สักคิวเลยพี่เพิ่งได้คิวเดียวเองดูดิโอ้ยตายคนจะหมดแหละ
อุ้ยไม่ลูกอะไรมาเดี๋ยวพี่หาโอกาสซุปมา
มันนั่งแอบเฉยๆหรอไม่รู้ว่าเท้าขึ้น <clears throat> วิ่งตรง
หลังเข้าอ่ะ
มันบ้านอะ
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่ทุกทุกอย่างพี่ทำให้ได้ไหม
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาโอกาสไปชุบพี่มีเหรียญอยู่ข้างหน้าก็มีที่เหยียบเหรียญอยู่พอดีเลยแล้วคนหน้านี่ซุปได้ไหมเนี่ยน่าจะชุบไม่ทันว่ะน่าจะไม่ทันแหละไปชุบเหรียญเอาดีกว่าไป
ตายไหมสัตว์
บ่
<coughs> ถ้าซาดตายไม่มีโอกาสแล้วนะอุ้ย
คิวนั้นไผลาดว่ะ
อีกตัวหนึ่งไหวคือบัวปั๊มยาก้อนยาบัวขึ้นแล้วนี่มันกากปาดขวาเอ้ยเอาเอาเออมันหายแล้วก็ยืนให้บักษายิงโง่เนาะกูละงึดสกิลเด็กแรงล้มอีกแล้ว
อ่ะ ไปพี่ให้โอกาสแก้มือแล้วเนี่ยหมดแล้วนะถ้าตุยไม่ได้เกิดแล้วนะตอนนี้ก็หกต่อห้าแล้วคะแนนสูสีสูสีไม่อุ้ยข้างหน้ามีตัวด้วย
ไม่อยาก
โอ้น่าเจียงแฮกูได้เอาเทนะ
เอาตัวนี้ให้หน่อย
เนาะ
เนี่ย พี่จะหาโอกาสพันยาเนี่ย เนี่ยข้างหน้าเนี่ย โอ้ยไม่ทัน โอกาสพันยาแทบไม่มีเลย โอ้ยให้โอกาสฉันพันยาหน่อยเถอะโอ้
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะเข้าชาร์จแล้วนะ เจ็บ เจ็บมาก เจ็บ โอ้โห ทำไมไม่โดนล่ะ
ยิงมันไม่เข้าเลย
ไม้เป็ดคิวได้ไม้เอ้ย
ทำไมที่หนึ่งและศาสตร์จะหน้าขาวแทน เอาไหม
บ่ไหวมันโด
ทำไมที่หนึ่งศาสตร์จะหน้าขาวแทนใช่ไหมศาสตร์
ตกลงกันแล้วนะ ทำไมได้ที่หนึ่งชาติจะหน้าขาวแทนเอาเลยไหมสู้เขา
เอาตายตาย ตายตายตาย
ช่วยช่วย ช่วย
ตายตายอ๋อ
พันยาก่อน สู้เขาไม้ไม้ทำได้ไม้ตึงอยู่แล้ว
โอ้กูลุ้นเลย
มาทีนี้เรามาดูกันว่าใครจะได้คิวน้อยที่สุด คนนั้นได้คิวน้อยที่สุด คนนั้นก็ต้องหน้าขาวนะคะ อุ้ยมาไม้ มาไม้คิวน้อยสุด มาไม้ได้ห้าคิวเอง ส่วนชาติได้แปดคิวนะคะ คนที่หน้าขาวก็คือมาไม้ เดี๋ยวเราไปทวงสัญญากับมาไม้ดีกว่า <coughs> สวัสดีครับมาไม้ มาไม้หน้าขาวนะคะ มาไม้ มาไม้ต้องทำตามสัญญานะคะ
ได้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 เดี๋ยวส่งหน้าข่าวให้เราเป็นคลิปใช่ไหม
เพ
ใช่เป็น
แพ้ก็คือแพ้
เอาเป็นแบบวิดีโอน่ารักน่ารักมาเลยนะคะ แบบเอาหวดทั้งหัวเลยอะไรเงี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ โห ไม่น่าตกลงคำท้าด้วยเลย
เออน่าแพ้ก็เป็นแพ้ไปทำมารอดูอยู่นะจ๊ะ มาไมก็ได้ส่งคลิปหน้าขาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน
จำไว้นะครับ ถ้าเราเล่นกากแล้วก็อย่าไปพนันกับคนอื่นนะครับคนดู ไอ้หน้าขาวครับอ้วน
โอ้ ทำไมทำไมทุกคนทำทำไมช็อตนี้มันตลกจังอะอุ๊ยไม่ห้ามโกรธนะถ้าพี่ขำก็มัน <laughs> เออน่ารักน่ารักงั้นแหละ
ขาวพอยังพี่ลักกี้ พอยังคะ พอไหม
พอใจมากอุ้ยน่ารักน่ารัก <laughs> น่ารักที่สุด
พอพอ
นะคะถ้าเราเล่นกากแล้วก็อย่าไปทักพนันกับคนอื่นนะคะ
พอ เออนั่นแหละจำไว้ เวลาเล่นกากอะอย่าไปท้าเขา
พอยังหน้าขาวทุกวัน
โอเค โอเค พอใจแล้ว พอใจแล้ว <coughs> จะเสียงคอแหบเลยอะขำ
ขาวพอยังพี่ลักกี้ พอยังคะ
อืม
พอไหม
เออ สุดยอด น่ารักมากเลยครับน้องไม้